บุกค้นบ้าน CEO สาว PRIMAYA เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอท.ได้นำกำลังเข้าบุกค้นบ้านเลขที่ 189/24 หมู่บ้านลัดดารมบางนาตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นบ้านพักของนางสาวพิษนรีตันติวิทย์หรือเม PRIMAYA เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์ PRIMAYA ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ 41/2566 ลงวันที่ 17 มกราคม 2566 ในฐานความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนตามหมายค้นศาลอาญาที่ 62/2566 ลงวันที่ 18 มกราคม 2566 จากการตรวจค้นไม่พบเม PRIMAYA อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมีเพียงแม่บ้านเป็นผู้ดูแลและพักอาศัยจากการสอบถามเบื้องต้นทางแม่บ้านให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ว่าได้เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาโดยไปกับนายสิทธานสรรเสริญหรือแซคแฟนหนุ่มซึ่งไม่ได้ระบุว่าจะเดินทางไปที่ใดเบื้องต้นได้ทำการตรวจค้นพยานหลักฐานพร้อมตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปทำการตรวจสอบด้วยนอกจากนี้ได้เข้าไปตรวจค้นเลขที่ 9999/9 หมู่ที่ 2 ตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท PRIMAYA จำกัดด้วยเช่นกันมีรายงานว่าสำหรับการตรวจค้นครั้งนี้มาจากการที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่านางสาวพิษนรีตันติวิทย์หรือเม PRIMAYA เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์ PRIMAYA และบุคคลที่เกี่ยวข้องใช้ข้อความอันเป็นเท็จในลักษณะเชิญชวนอ้างว่าลงทุน 6,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนได้เงิน 15 ล้านบาทพร้อมโพสต์ภาพหญิงคนหนึ่งคู่กับรถหรูในโชว์รูมในลักษณะเชิญชวนแต่เมื่อตรวจสอบพบว่าไม่เป็นไปตามข้อความที่ปรากฏอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าทางพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสอท.ได้เรียกประชุมชุดสอบสวนแบ่งกระจายกำลังเพื่อปิดล้อมอีก 9 จุดทั่วประเทศเพื่อหาพยานหลักฐานและจับกุมตัวผู้เกี่ยวข้องซึ่งจะมีการขยายผลติดตามจับกุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป